สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง ViVi Channel กันแล้วนะคะ วันนี้ Vivi ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Big Mouth เมื่อทนายปลายแถวกลายมาเป็นนักต้มตุ๋นในตอนที่ 2 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ อย่างที่ทุกคนคงทราบกันดีแล้วนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดยลีจงซอกแล้วก็ยุนซงอาจากวง Girl Generation ถือว่าเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ใหญ่มากๆ แล้วก็จะออกอากาศสัปดาห์ละ 2 ตอนนะคะ ตอนนี้ละครก็กำลัง on air อยู่วีวีก็จะพยายามมาสปอยให้เร็วที่สุดนะคะ หลังจากแต่ละตอนออกอากาศไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังกันวีวีจะ recap ตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันก่อนนิดนึงนะคะ พระเอกของเราเนี่ยหลังจากที่เป็นทนายมาหลายปีนะคะ แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จ อัตราการชนะคดีเนี่ยก็มีไม่ถึง 10%แถมยังเป็นหนี้ท่วมหัว ทีนี้เขาก็อยู่ดีๆ ได้รับโอกาสทองค่ะ แต่ว่ามันเป็นคดีที่ค่อนข้างอันตรายอยู่มากเลยนะคะ เมื่อพระเอกได้เข้าไปเกี่ยวข้อง และด้วยความที่พระเอกเนี่ยอยากจะมีเงินมีชื่อเสียง อยากจะประสบความสำเร็จ เขาก็เลยใช้ทางลัด แต่กลายเป็นว่ามันส่งผลถึงชีวิตของเขาเลยค่ะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยในตอนจบของตอนที่1นะคะ พระเอกประสบอุบัติเหตุรถชน เราต้องมาลุ้นกันในตอนนี้นะคะว่าพระเอกจะรอดไปได้ยังไง แล้วก็เรื่องราวในตอนที่2เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ในซีรีส์ตัวเต็มๆเนี่ยจะยาวประมาณ1ชั่วโมง13นาทีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวในตอนนี้จะค่อนข้างดำเนินเร็วมากเลยนะคะวีวีก็เลยอาจจะพูดช้ากว่าปกติสักนิดหน่อยในตอนสปอย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ้ยมันยังช้าเกินไปไหมยังฟังทันหรืออะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกวีวีได้นะคะวีวีจะได้ปรับปรุงในตอนต่อๆไปเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันต่อเนี่ยวีวีก็ขอฝากทุกคนเลยนะคะ ช่วยกันกดไลค์คลิปของวีวีกันเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้วีวีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เวลามีตอนใหม่อัปเดตมาจะได้แจ้งเตือนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปติดตามทนายปลายแถวกันเลยค่ะ Big Mouth ตอนที่ 2 พระเอกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เลือดอาบไปทั้งตัว ในห้วงวินาทีแห่งความเป็นความตายที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ภาพเหตุการณ์ในอดีตใช้ในหัว สมัยตอนที่พระเอกยังเรียนมัธยม เขาเป็นนักกีฬาวิ่ง นางเอกเป็นดรัมเมเยอร์เดินอยู่ในสนาม สวยน่ารักมากๆ และเธอก็หันมายิ้มให้พระเอก ส่งสายตาให้กัน พระเอกวิ่งโดยใช้ไม้ค้ำถ่อ นั่งดูที่สแตนข้างๆให้กำลังใจ เขาออกวิ่ง ใช้ไม้ค้ำกระโดดข้ามไปถึงอีกฝั่ง แม้ว่านั่นจะเป็นความพ่ายแพ้ แต่นางเอกก็เดินเข้ามาเหมือนแสงสว่าง คอยอยู่ข้างๆเขาเสมอ แต่เธอกลับพูดว่าเราหย่ากันเถอะ นั่นทำให้พระเอกลืมตาตื่นขึ้นมาในความจริง แต่นางเอกยังคงเรียกเขาว่าที่รักจำฉันได้หรือเปล่า พระเอกรีบถามหารถกับมือถือ แต่นางเอกไม่รู้เรื่องเลย รถพังยับมาก หมอบอกว่านายรอดมาได้ ก็ปาฏิหาริย์มากแล้วนะ พระเอกยืมมือถือนางเอกโทรเข้าเครื่องตัวเอง อีกด้านหนึ่งรถของพระเอกมีผู้ชายลึกลับกำลังรื้อค้น รวมถึงแฟลชไดรฟ์ภาพกล้องหน้ารถก็ถูกเอาไป แล้วรถของพระเอกก็ถูกนำเอาไปทำลายทิ้ง เมื่อพระเอกจะออกจากโรงพยาบาล เขาก็ยังถามหารถอยู่ พ่อตาบอกว่าอยู่อู่รถหน้าโรงพยาบาล แต่อู่ไม่รับสายเลย พระเอกเลยขอให้พ่อตาไปเป็นเพื่อน นางเอกมาถามว่าสภาพแบบนี้ยังจะไปไหนอีก พระเอกตอบว่าต้องไปหาอัยการคนนั้นด้วย แต่แล้วก็มีกลุ่มตำรวจมาแสดงหมายจับพระเอก เพราะผลตรวจพบว่ามีการใช้ยาเสพติด พระเอกก็งงและปฏิเสธอย่างหนักแน่น นางเอกก็ปกป้อง แต่ตำรวจก็ยังเข้าจับกุมเขา และพาพระเอกออกไป ไม่แม้แต่จะให้คนในครอบครัวได้พูดคุยต่อ ตอนที่พระเอกอยู่ในรถ นางเอกบอกให้เปิดหน้าต่าง เธอพูดกับสามี ตั้งสติไว้นะ ฉันเชื่อในตัวนาย อดทนไว้ก่อน พระเอกอยู่ในเรือนจำชั่วคราวของโรงพัก เมื่อเขาทบทวนเรื่องราวได้ว่า น่าจะโดนกงจีฮุนวางยา ก็เลยให้ตำรวจช่วยโทรหานายกชเว พระเอกยืนกรานกับนายกชเว ว่าเขาไม่ได้เสพยาอย่างแน่นอน ส่วนนายกชเวก็ถามเรื่องกล้องหน้ารถ พระเอกตอบว่าหายไปแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในรถ กงจีฮุนทำแบบนี้ เพราะต้องการกำจัดหลักฐาน ทีนี้นายกชเวเลยถาม แล้วเขารู้ได้ยังไง ว่าคุณมีคลิปกล้องหน้ารถ ไปเจอกงจีฮุนมาหรอ คราวนี้พระเอกได้แต่เงียบ เดี๋ยวผมออกไปได้ จะอธิบายเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ทว่านายกชเวไม่สนใจ เดี๋ยวศาลก็จะออกหมายจับคุณแล้ว พระเอกงงว่าหมายจับอะไรกัน ผมทำผิดครั้งแรก มันต้องไม่ใช่ออกหมายจับสิ นายกชเวให้คำตอบ ก็เป็นกงจีฮุน เรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียว นายกชเวถามเรื่องในคลิปกล้องหน้ารถว่ามีชื่อของกงจีฮุนหลุดมาบ้างไหม พระเอกตอบว่าไม่มีชื่อ แต่มีการพูดถึงงานวิจัยอะไรไม่รู้ เมื่อรู้ว่าไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดได้ถึงกงจีฮุน นายกชเวก็เย็นชา พระเอกบอกว่าผมจะหางานวิจัยนั่นเอง ช่วยผมออกไปจากคุกทีนะครับ แต่นายกชเวก็ประชดไปขอกงจีฮุน น่าจะเร็วกว่านะ เราก็เดินจากไป พอตาแวะมาที่สำนักงานพระเอก แต่จู่ๆก็มีกลุ่มผู้ชายนับสิบบุกเข้าไป แสดงตัวว่าเป็นหน่วยสืบสวนและมีหมายค้น แต่เมื่อเข้ามาก็ยึดของไปหมด ทำลายทุกอย่าง และมากกว่านั้น พวกเขาเจาะกำแพง เจาะฝ้าเพดาน แม้กระทั่งพ่อตาก็งงกับสิ่งที่เห็น มันเป็นไปไม่ได้ที่พระเอกจะมีของพวกนี้ ทองมากมายซ่อนอยู่ในกำแพง เฮโรอีน และเงินจำนวนมากร่วงหล่นลงมาจากฝ้าเพดาน พระเอกถูกนำตัวมาที่เรือนจำกูชอน ซึ่งเป็นที่ที่รวมนักโทษชั้นเลวเอาไว้ในเกาหลี รวมเหล่าเดนมนุษย์เอาไว้ มีการเตะต่อยทุบตีกัน เหมือนนรกบนดิน และก็มีพวกที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เช่นพวกลูกกระจอกของกงจีฮุน3คนนั้น พัสดีพักยุนกับหัวหน้าของที่นี่นั่งดูกล้องวงจรปิดที่พระเอกกำลังถูกพาไปยังที่ที่เขาคิดว่าเป็นห้องขัง แต่เราก็โดนถีบตกบันได เงยหน้ามาก็โดนพวกนักโทษลากไปแล้วเจอกับ3คนนั้น ดรฮัน อีดึงกุล และจองแซบง กับหัวหน้านักโทษของที่นั่น พระเอกถามว่าพวกแกใช่ไหมที่วางยาฉัน อีดึงกุลก็ตอบ แล้วนายคิดหาเงินเข้ากระเป๋าทำไมล่ะ ต่อรองราคายังไม่เป็นด้วยซ้ำ พระเอกคุยโว ฉันเป็นทนายนะเว้ย จะเอาไอ้พวกแกเน่าตายอยู่ในคุกนี่เลย พูดแบบนี้ก็โดนพวกนักโทษรุมซ้อม ทั้งต่อยทั้งเตะกระทืบพระเอก สภาพไม่ต่างจากกระสอบทราย ที่สังคมอีกด้านหนึ่งมีงานเลี้ยงในงานของนายริเวอร์ฟอรัม นายกชเวกับภรรยาของเขา คนอื่นๆ และกงจีฮุนกับภรรยา นั่งคุยกันแบบปลอมๆ กงจีฮุนเหยียดนายกชเว คนแบบเขามันส้มหล่น ยังไงก็ไม่มีทางมาอยู่ระดับเดียวกับพวกเราได้อยู่แล้ว แถมยังพูดอีกว่าถ้ามีเงินเยอะขนาดนั้นหมาที่บ้านฉันก็เป็นนายกเทศมนตรีได้นะ ตัวนายกชเวไม่ตอบโต้แต่ภรรยาหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่าจริงๆก็น่าจะสลับตัวหมากับเจ้าของนะคะ หมาฉลาดแต่เจ้าของนี่ดูก็รู้ว่าไม่ ที่ท่านประธานชนคนตายแล้วหนีปีที่แล้ว นายกชเวเขาก็จัดการให้หนีเมียกงจีฮุนก็เถียงว่าแค่เมาเหล้าฉันก็จัดการได้ แต่เมียนายกชเวพูดต่อ คิดว่าเขาแค่เมาเหล้าจริงๆเหรอคะ ถ้าเมาอย่างอื่นล่ะ กงจีฮุนรีบขาด แต่ยังไม่หยุดขยี้ ได้ข่าวว่าโดน Big Mouth โกงเงินทุนลาลาแคปิตอลไปนี่ คราวนี้บ้านแตกเพราะเมียกงจีฮุนเองไม่รู้มาก่อน แต่เราก็มีพนักงานมากระซิบให้นายกชเวเปิดทีวีด่วน สื่อทีวีรายงานว่ามีการจับกุม Big Mouth ได้ ซึ่งเขาก็คือพัคชางโฮ หรือพระเอกนั่นเอง พบเงินสด 5,000 ล้านวอน เฮโรอีนมากมาย และบัญชีต่างๆ ที่คาดว่าจะมีเงิน 100,000 ล้านวอนจากลาลาแคปิตอล เพื่อนจีฮุนเลยเข้ามาถามว่าเราจะได้เงินคืนแล้วใช่ไหม พระเอกถูกจับแขวนคอ โดยเขาพยายามยืนบนเก้าอี้ที่ทำได้แค่ปลายเท้า ต่อสู้กับความตายที่พวกมันหยิบยื่นให้ พวกนั้นมองพระเอกเหมือนเป็นแค่โชว์สนุกสนุกไม่ใช่ชีวิตคน พระเอกร้องไห้ ขอโทษให้พวกนั้นไว้ชีวิต เก้าอี้เลื่อนไปมา แต่แล้วนักโทษคนหนึ่งก็เตะเก้าอี้ออก คอของพระเอกถูกรัดด้วยเชือก เขาดิ้น ร่างกายงนเงินไปมา และแล้วก็นิ่งสนิทไป กงจีฮุนโทรหาพัสดียุนกับถามถึงพระเอกและรีบบอกให้ไว้ชีวิตมัน ตะโกนบอกว่ามันคือ Big Mouth ต้องไว้ชีวิตมันถึงจะได้เงินคืนว่าอีเวนแต่ในกล้องวงจรปิดพระเอกนิ่งสนิทไปแล้ว ทางด้านพวกนั้นพอเห็นว่าพระเอกตายแล้ว ก็เลยกำลังเดินออกไปแต่พัสดีรีบวิ่งไปพร้อมกับทีมแพทย์เลยสวนกันพัสดีรีบแจ้งข่าวว่าพระเอกคือ Big Mouth ที่โกงเงินลาลาแคปิตอลจนหมดตัว พัสดีรีบบอกว่าต้องช่วยชีวิตมันให้ได้ ทีมแพทย์พยายามปั๊มหัวใจเป็นอีกครั้งที่พระเอกก้าวไปยังความตายแล้ว แต่สุดท้ายหัวใจเขาก็กลับมาเต้นอีกครั้งและกลับมาได้ นางเอกกับเพื่อนมาเยี่ยม แต่ทางนั้นบอกว่าผู้ต้องขังปฏิเสธการขอเข้าเยี่ยมของทุกคน ซึ่งก็เดาไม่ยากหรอก ไม่ได้ปฏิเสธเองอยู่แล้ว มันทำให้เธอสงสัยว่าเกิดเรื่องอะไรกับพระเอกกันแน่ และโดนจับมาขังที่เรือนจำเร็วขนาดนี้ มันแปลกมาก พอตาโทรหาเพื่อนพระเอกว่าเห็นข่าวหรือยังชางโฮเป็น Big Mouth เพื่อนก็แบบเขาก็เป็น Big Mouth อยู่แล้วนี่ครับพอตาบอกว่าไม่ใช่ Big Mouth วันนั้น อาชญากรตัวเป้งไอ้หนูยักษ์น่ะ และบอกให้พานางเอกไปที่อื่นก่อนเพราะนักข่าวมารอเต็มหน้าบ้าน นางเอกเห็นข่าวแล้วและเธอยืนยันว่าจะกลับบ้าน ทางในห้องขังพวกนักโทษเองก็กำลังดูข่าวนี้กันอยู่ พระเอกถูกพามาส่งที่ห้องขังในสภาพร่อแร่ นางเอกต้องการออกทีวี เพื่อฝากข้อความถึงพระเอก เธอตอบนักข่าว สามีฉันไม่ใช่ Big Mouth ค่ะ สามีฉันเป็นเหยื่อ หวังว่าอัยการจะเปิดโปงคนที่ทำเรื่องชั่วแบบนี้ได้ พระเอกนั่งดูทีวี นางเอกพูดกับเขาผ่านหน้าจอโทรทัศน์ วันนี้ฉันไปเยี่ยมที่รักแล้ว แต่เข้าไปไม่ได้ เธอร้องไห้ พูดทางน้ำตา เราจะสู้ จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าที่รักไม่ผิด เพราะงั้นอย่าลืมนะ ว่าตัวเองยังมีครอบครัวอยู่ พระเอกถูกนำตัวมาสอบสวนกับอัยการ เขาพูดถึงหลักฐานและจำนวนเงินต่างๆ ความผิดของพระเอก บ่อนพนันมากมาย ยาเฮโรอีน ปืนที่ถูกพบในสำนักงาน พระเอกตอบ ถ้าผมรู้ว่ามีของพวกนี้ในสำนักงาน ค่ามัดจำ30 ล้านวอน ผมคงจ่ายค่าเช่าที่ค้างไว้ได้ 3 เดือนหมดแล้วมั้ง อัยการพูดต่อ นายไปเล่นพนันที่มาเก๊ามาใช่ไหม เสียไปเป็นหมื่นล้านวอนนี่ ทางนั้นยืนยันตัวตนนายมาแล้ว อย่ามาโกหก พระเอกจะร้องไห้ วงเงินบัตรเครดิตผมแค่ 20 ล้านวอนเอง ถ้าจะเสียหมื่นล้าน ต้องมีบัตรเครดิต 500 ใบเลยนะ พระเอกถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ เขาโดนถามว่าคุณมีหุ้นแสนล้านวอนของลาลาแคปิตอลอยู่ใช่ไหม พระเอกตอบ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร กราฟยังนิ่ง เมื่อพระเอกตอบว่าไม่ แต่คำถามต่อไป คุณคือ Big Mouth ใช่ไหม พระเอกยังไม่ทันตอบกราฟก็ขึ้นแล้ว คราวนี้อัยการตบโต๊ะ พระเอกกระชากสายออก คุณก็รู้ว่าของพวกนี้มันผิดพลาดได้ ใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ด้วยซ้ำ ทำแบบนี้กับผมทำไมเนี่ย ผมไม่ใช่ Big Mouth ที่ห้องอีกฝั่งหนึ่งของการสืบสวน นายกชเวมาดูอยู่ด้วย ระหว่างทางกลับเรือนจำ พระเอกเห็นหน้าตัวเองตามตึก ออกข่าวใหญ่โต ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าฉันจะมาดังแบบนี้ พระเอกสวนกับ3คนนั้น อีดึงกุลถามว่านายไม่ใช่ Big Mouth ใช่ไหม พระเอกตอบเลิกเล่นละครได้แล้ว จะอ้วก พวกแกเอาเงินไปแล้วมาใส่ร้ายฉันละสิ อีดึงกุลตอบว่าฉันจะเอาเงินตัวเองไปทำไม พระเอกก็เลยถ่มน้ำลายใส่อีดึงกุลแล้วจะตะลุมบอลกัน ผู้คุมเลยมาห้าม ในขณะที่3คนนั้นก็ยังเถียงกันเอง ว่าพระเอกเป็น Big Mouth จริงๆใช่ไหม พระเอกกลับมาในห้องขัง เจอรี่มาแนะนำตัวว่าเป็นเกียรติมาก ผมเป็นติ่ง Big Mouth เลยนะ เนี่ยมีรอยสักด้วย ยกให้พระเอกเป็นลูกพี่ พระเอกบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ยอมเชื่อ ส่วนหัวหน้าห้องขังก็บอกให้พระเอกบอกวันเกิดมา เดี๋ยวจะดูดวงให้ พระเอกบอกว่าเคยดูแล้ว ผมอายุยืน แต่ชีวิตอับโชค กงจีฮุนมาหารือกับ3คนนั้น ทั้ง3คนอยากให้ฆ่าพระเอกทิ้ง ไม่งั้นอาจจะมาเอาผิดพวกเขาได้ แต่กงจีฮุนไม่ให้ฆ่า เพราะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเงินแสนล้านวอนของตัวเองอยู่ไหน 3คนนั้นก็หาว่าเป็นห่วงแต่เงิน แล้วพวกเราล่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ Big Mouth หรอก กีจงฮุนบอกว่า ฉันจะลองสืบดูแล้วจะจัดการเอง อย่าแตะต้องมันจนกว่าฉันจะให้สัญญาณ ฉันเตือนแล้วนะ พัสดียุนกับดูสถานการณ์ผ่านกล้องวงจรปิด น่าสนใจดีนะ อีกฝ่ายต้องฆ่าถึงจะรอด แต่อีกฝั่งฆ่าไม่ได้ เพราะเงินค้ำคอ อัยการคดีพระเอกมาพบกับกงจีฮุนที่ร้านอาหาร เขาถามว่าสรุปแล้วพระเอกใช่ Big Mouth ไหม อัยการตอบ ถ้าตามหลักฐานก็ยากที่จะปฏิเสธ แต่เพราะว่าเป็นถึง Big Mouth ยอดนักต้มตุ๋นอัจฉริยะ ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการสอบสวนต่อ กงจีฮุนถามถึงสายข่าวที่ทำให้จับ Big Mouth ได้ว่าเป็นใคร อัยการตอบว่านิรนามครับ กงจีฮุนเสริมว่าสืบให้รู้ว่าเป็นใครไม่พอ แต่ต้องหาเงินให้เจอด้วยสิ อนาคตคุณจะสดใสมาก ผมจะเตรียมพรมแดงปูไว้ให้ เมื่อส่งกงจีฮุนเสร็จ อัยการก็ขึ้นมาบนรถที่มีนายกชเวรออยู่ เขาส่งรายชื่อพ่อค้ายาให้ ลูกค้าของ Big Mouse มีแต่พวก VIP ทั้งนั้น เมื่อนายกชเวถูกถามว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ เขาก็ตอบ พวกนั้นมันดูถูกเหยียดหยามเรานี่ กว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ แต่พวกมันก็ยังเหยียบหัวฉันไม่เลิก ถ้าต้องสละชีวิตพวกมันคงไม่ไหว อัยการพูด ดาบเปลี่ยนมือได้ เพราะ Big Mouth แท้ๆเลยนะ เมื่อไหร่จะเอาดาบนั้นออกมาล่ะครับ นายกชเวไม่อยากจะเชื่อว่าพระเอกจะเป็น Big Mouth เขาเตือนอัยการ อย่าแทงข้างหลังฉันเชียวนะ อัยการรีบตอบ ไม่ต้องห่วง รุ่นพี่เป็นคนเดียวที่จะได้ปูพรมแดงให้ผมพ่อตานางเอกและเพื่อนพระเอก ทนายโอจองชิกประชุมกัน พยายามหาความเชื่อมโยง นางเอกบอกว่าเราต้องหางานวิจัยที่เป็นต้นเหตุให้พวกนั้นฆ่าศาสตราจารย์ซอให้เจอค่ะ ทางด้านพนักงานที่ยื่นน้ำให้พระเอก บินไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็หายตัวไป พ่อตาอยากให้นางเอกอยู่ห่างจากเรื่องนี้ไว้ แต่เธอกลับบอกว่าถ้าทั้งสองคนกลัวก็ถอยได้เลย ฉันทำเรื่องนี้เองคนเดียวก็ได้นะคะ แม้กระทั่งในเรือนจำเอง พวกนักโทษก็พูดคุยกันถึงเรื่อง Big Mouth ว่าจะใช่พระเอกไหม ในตอนกินข้าวเที่ยง พระเอกนั่งกินข้าวอยู่เฉยๆ แต่หัวหน้าแก๊งนักโทษคนเดียวที่นั่งอยู่กับ3คนนั้น วันที่พระเอกโดนแขวนคอเข้ามาหาเรื่อง เขาคือประธานยันชุนชิก ปัดถาดข้าวพระเอกทิ้ง และเอาหัวพระเอกกระแทกโต๊ะ ต่อยไปอีกหลายหมัด แกจะเป็น Big Mouth ก็เป็นไปสิวะ แต่อย่ามาอวดดีกับข้า อยากตายเหรอ ผู้คุมเข้ามาแยกพอดี แต่พระเอกก็โดนต่อยไปหลายหมัดจนเขาเริ่มท้อกับชีวิตเฮงซวยนี้แล้ว พัสดียุนกับนำพระเอกมาแผนกพิเศษ จัดเตรียมอาหารอย่างหรูไว้ให้ ยิ้มแย้มแจ่มใส กินสิ ฉันจัดมาให้นายเป็นพิเศษเลยนะ เราก็เริ่มชวนคุยแบบเป็นกันเอง นายมาจากตระกูลพรรคไหนหรอ แล้วสุดท้ายก็ถามพระเอกว่านายคือ Big Mouth ใช่ไหม เมื่อพระเอกตอบว่าไม่ใช่ พัสดีก็ดึงขวดน้ำไป และตบพระเอกอย่างแรงจนหน้าหัน ด่าเขา และบอกให้เอาตัวไปขังเดี่ยว5วัน ในห้องขังเดี่ยว พระเอกได้แต่ร้องไห้ ตบหัวตัวเองกับเรื่องห่าเหวพวกนี้ ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ต้องมาอยู่ในคุกกับพวกเดนรก เขาร้องไห้หานางเอก คิดถึงเหลือเกิน น้ำจากหลังคารั่วลงมา ทำให้พระเอกนึกถึงเรื่องมาก่อน ที่บ้านของพวกเขา มีโฮยืนเอามือรองน้ำที่รั่วออกมาจากห้องข้างบน บอกให้ซ่อม พวกนั้นก็ไม่ยอมฟัง นางเอกก็เลยนำทัพบุกขึ้นไปที่ห้องข้างบนเอง นางเอกมาถึงก็ด่าเลย ห้องข้างบนเป็นผู้ชาย3คน เรียกนางเอกว่าเป็นเยป้า นางเอกบอกให้เอาเงินค่าซ่อมมา ฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้เงินค่าซ่อม ผู้ชายอีกคนในห้องมาหานางเอก เราเคยเจอกันนี่ครับพี่ เราก็แอลเธอ พระเอกเท้าเอวเลย เฮ้ย โทษทีนะ สามีเขายืนหัวโดอยู่ตรงนี้ ผู้ชายคนนั้นเสียดายนางเอกเลย เธอเลยบอกว่าสามีฉันเป็นทนายนะ อยากไปนอนคุกหรอ พวกวัยรุ่น3คนนั้นเหยียด เป็นทนายแต่มาอยู่ที่แบบนี้นะ เราก็หัวเราะกันใหญ่ เด็กผมทองมาบอกให้นางเอกออกไปได้แล้ว แต่เธอกลัวที่ไหน ทำไมว่าทำไม แล้วก็ตบหัวหนุ่มผมทองจนหัวทิ่ม เขาเลยจะต่อยนางเอก พระเอกก็รีบเข้ามาแทรกปกป้องเมีย กลายเป็นการตะลุมบอล พักหนึ่งนางเอกเห็นถังดับเพลิง เลยเอามาฉีดแก้ปัญหาความวุ่นวายพวกนี้ นางเอก พ่อตาและพระเอกกลับมานั่งดื่มกันฉลองที่สุดท้ายนางเอกก็ได้เงินจากพวกนั้นมาซ่อม นางเอกนี่สมกับเป็นนักแก้ปัญหาของบ้านเราจริงๆ นางเอกไล่ให้พระเอกไปอาบน้ำล้างหน้า เพราะหน้าเลอะผงขาวจากควันที่ดับเพลิง พระเอกเลยบอกว่าสภาพตัวเองปกติมากมั้ง พ่อตาชวนให้ทุกคนเซลฟี่กันทางหน้าเลอะๆเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ทางด้านนางเอกนั่งดูรูปนั้นแล้วก็ร้องไห้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะช่างโฮ อดทน ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง ที่โรงพยาบาลกูชอน นางเอกมาสมัครเป็นพยาบาลที่นี่ โดยมีฮยอนจูฮีภรรยานายกชเวเป็นผู้สัมภาษณ์และถามว่าโรงพยาบาลเก่าก็ดีอยู่แล้ว จะมาสมัครที่นี่ทำไม นางเอกยิ้มและตอบ ฉันได้ยินมาว่าโรงอาหารที่นี่อร่อยนะคะ และเธอก็ได้รับการประเมินเกรด A โอจองชิกมาเยี่ยมพระเอก พวก3คนนั้นที่ฆ่าศาสตราจารย์ซอ อีกไม่นานก็จะถูกปล่อยตัว อัยการตัดสินแล้วว่านายคือ Big mouth อีกไม่นานก็จะดำเนินคดี และนางเอก ตอนนี้ก็ย้ายไปเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลกูชอนแล้ว ส่วนนายกชเว จองชิกติดต่อไม่ได้ คงจะตัดขาดกับนายแล้วล่ะ พระเอกอยากให้จองชิกห้ามให้นางเอกหยุดขุดคุย แต่ก็รู้กันอยู่ว่านางเอกน่ะดื้อแค่ไหน พระเอกก็เลยขอให้จองชิกช่วยกรอกเอกสารหย่าแทนตัวเขาเอง เพราะถ้าโดนตัดสินไม่ประหารชีวิตก็คงติดคุกตลอดชีวิต นางเอกจะลำบาก ถ้าพวกเจ้าหนี้มาตามทวงหนี้อย่าขาดกันไป พวกนั้นจะได้ทำอะไรเธอไม่ได้ แม้จองซิกจะบอกว่านางเอกสู้เพื่อนายอยู่นะ แต่พระเอกก็คิดว่านี่คือหนทางเดียวที่เขาจะปกป้องเธอได้ พระเอกนึกถึงเรื่องสมัยก่อนที่เขาสอบตกแล้วบอกเลิกนางเอกไป เลยโดนนางเอกด่าว่าสอบไม่ผ่านแล้วเป็นบ้าหรอ นี่ดูเงินในบัญชีฉันสิ ไปโรงเรียนกฎหมายเถอะ เดี๋ยวฉันส่งนายเรียนเอง พระเอกตอบว่าฉันไม่อยากใช้เงินแฟนที่ทำพาร์ทไทม์มาแทบตายหรอก นางเอกก็เลยบอก ถ้าไม่อยากใช้เงินแฟน งั้นก็แต่งงานกันสิ แต่งงานกันนะ แล้วตามง้อพระเอก นายจะหาผู้หญิงแบบฉันได้ที่ไหนอีก เดี๋ยวฉันเลี้ยงนายเองต่อมาหลังจากนั้นเมื่อพระเอกมีสำนักงาน เขาก็เอาประกันชีวิตให้นางเอกดู ได้เงินเยอะมาก ถ้าเป็นอะไรไป นายเอกเป็นผู้รับผลประโยชน์ พระเอกขอเธอแต่งงานลาออกจากโรงพยาบาลเลย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอทั้งชีวิตเอง พระเอกคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะเขาอยากให้นางเอกได้เงินประกัน และต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยความตาย จะทิ้งจดหมายเอาผิดพวกนั้นไว้ เขาร้องไห้ ชะตาชีวิตยิ่งกว่าตกอับด้วยซ้ำ ห้องขังเดี่ยว ทุกข์ทรมานแสนสาหัสเหลือเกิน ในขณะที่พระเอกกำลังอ่านจดหมายตัวเองและคิดเรื่องฆ่าตัวตาย เขารู้สึกว่าเขาโชคดีที่สุดที่ได้เจอกับนางเอก หัวหน้าห้องขังของพระเอกพูดขึ้นมาว่าอย่าคิดจะฆ่าตัวตายเลย ถ้าทำไม่สำเร็จจะพิการตลอดชีวิตเอานะ โงเห้งนายมันบอกว่านายโคตรอายุยืน พระเอกร้องไห้ อยากตายก็ตายไม่ได้หรอวะ ชะตาบ้าบออะไรเนี่ย หัวหน้าห้องขังปอบก็นะ ตอนเกิดก็ใช่ว่าอยากจะเกิดสักหน่อย พระเอกนิ่งคิด มองไปรอบๆ ที่นี่เป็นเรือนจำที่มีแต่ฆาตกรเต็มไปหมด ไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายก็ได้นี่หว่า ในการกินข้าวครั้งนี้ เจอรี่เล่าเรื่องยันชุนชิกที่มาหาเรื่องพระเอกคราวก่อน แก๊งของประธานยังใช้ขวานจามอีกฝั่งใต้6คน พระเอกเอาข้าวไปเทรวมกับซุป และเดินไปหายันชุนชิก ลองฆ่าฉันดูสิ แล้วเอาซุปที่มีข้าวราดลงบนหัวยันชุนชิก ต่อด้วยเอาถาดข้าวฟาดหัวรัวๆ นี่เอาขวานมาให้มันสิ ทำไมไม่มีขวานแล้วฆ่าคนไม่ได้หรือไง พอยันชุนชิกจะเข้าไปต่อยพระเอก เขาก็ต่อยกลับ ชุนชิกกระแทกจนล้มคว่ำสลบไปเลย พระเอกมองหมัดตัวเอง เขาไม่เคยชกใครมาก่อน ไม่รู้เลยว่าหมัดตัวเองแรงขนาดนี้ เจอรี่ปิดปากช็อก my idol ลูกพี่ของเราแม่งซัดประธานยังว่ะหลังจากนั้นพระเอกก็สวนกับนักโทษป้ายแดง ซึ่งก็คือนักโทษประหาร เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าผู้หญิงแต่งงานมาแล้ว9ศพ หมอวินิจฉัยว่าเป็นไซโคพาธไม่นานมานี้ หัวร้อนกัดหูเพื่อนร่วมห้อง แล้วเอามาเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งกลืนลงคอ ผู้คุมยังกลัวมันเลย พระเอกเดินเข้าไปหาฆาตกรต่อเนื่องตอนซักผ้า แผน2เริ่มเลย ขอโยนถุงผ้าใส่ หาเรื่องว่าพอแม่คลอดแกแล้วแม่แกกินอะไรเหรอวะ หลังจากคลอดไอ้คนเป็นไซโคพาธยังแกออกมาได้ เขาลอยหน้าลอยตาหาเรื่องฆ่าคนไป9คนนี่ เป็น10เลยแล้วกัน มีโทษประหารอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วมั้ง ฆาตกรหยิบมีด พระเอกรีบบอกให้ฆ่าเลย ดึงมือมาช่วยให้มันแทงด้วย แต่มันชักมีดกลับ พระเอกเลยตบมันจนหน้าหันรัวๆฆ่าให้ครบ10แล้วเอาศพไปอวดแม่แกสิวะ จากนั้นก็ตบหัวไปอีกหลายที แต่แทนที่มันจะโมโห อยู่ๆก็ทิ้งมีด ยืนไม่อยู่ แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญหาแม่แทน พระเอกเลิกลักแล้ว ไม่น่าพูดถึงแม่มาเลย เขางุบงิบ ขอโทษนะ แต่ฆาตกรคืองอนพระเอกแล้ว สงสารพระเอกอยู่นะคะ น่าจะอายุยืนดวงแข็งมากจริงๆ อยากตายไม่ได้ตายเฉย หลังจากนั้นวีรกรรมของพระเอกกับประธานยังและไซโคพาธก็เป็นที่โจษจันในคุก นักโทษเมากันสนั่น ผู้คุมตักกับข้าวให้แบบพิเศษมาก ตอนนั่งกินข้าวกัน เจอรี่ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนมีนักโทษถูกยิงตาย เพราะพยายามจะแหกคุก จุดประกายให้พระเอกอีกแล้ว จริงด้วย คนที่โหดสุดๆในคุกก็ต้องพัสดี ทำไมฉันคิดไม่ถึงเรื่องนี้เลยนะ พอตกดึกคืนนั้น พระเอกแหกคุกเลยทันที หลบออกจากห้องขัง และพยายามหนีไปตามทาง พัสดีมาฟ้องยุนกับว่ามีคนจะแหกคุก แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดและสั่งให้ฆ่าทิ้งซะ พระเอกเอาไม้ถูพื้นมาใช้ป้องกันตัวและรีบออกไปยังลานกว้างข้างนอกโบกมือให้พวกผู้คุมที่อยู่บนป้อมเห็น ยิงฉันทิ้งๆไปสักที ยิงสิวะไอ้พวกเวรพัสดีบนป้อมขึ้นลำกล้องปืนและผู้คนหลายสิบคนก็วิ่งมาล้อมพระเอกเอาไว้ คนบนป้อมเตรียมเหนี่ยวไกพระเอกเรียกร้องให้รีบฆ่าฉันสิวะ จบตอนที่ 2 ฟังสปอยจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าใครคือ Big Mouse ตัวจริงกันคะ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะวิวีอยากอ่าน เพราะว่าตัววิวีเองตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นใคร สปอยอาจจะยาวสักหน่อยนึงนะคะ ตั้ง 20 นาทีแน่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ายาวเกินไปก็อยากให้วิวีลองแบบรวบรัดช่วงที่ตัวละครคุยกันอะไรอย่างนี้ก็ลองคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวิวีจะสปอยแต่ซีรีส์ที่มันจบไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวิวีก็จะดูจนจบก่อนแล้วค่อยมาสปอยวิวีก็จะรู้ว่าตรงไหนเราตัดได้ตัดไม่ได้ แต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่นะคะ แถมยังเป็นซีรีส์แนวนี้ที่แบบมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนวิวีก็กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าเราตัดตรงนี้มันจะตัดออกได้ไหมนะอะไรอย่างนี้ มันก็เลยอาจจะยาวสักนิดนึงแล้วก็เลยมาช้าด้วยนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ตัดไม่ทันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็วิวีดู2รอบเลย เพราะว่าพยายามเก็บรายละเอียดโน้ตตรงไหนที่เราไม่เข้าใจหรือว่าเพื่อที่จะมาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ย่อยง่าย ๆนะคะ ก็เลยพยายามดูแต่ตัวซีรีส์เองเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างมีหลายแนวนะคะ ถ้าใครได้ดูเต็มๆ อันนี้เผื่อใครสนใจก็ไปดูได้ที่แอป Disney Plus นะคะ เป็นซับไทยถูกลิขสิทธิ์ค่ะ คือเรื่องนี้มันก็จะมีหลายอารมณ์เนอะทั้งดราม่า มีความแบบสืบสวนสอบสวน แล้วก็มีมุมโรแมนติกมุ้งมิง แล้วก็ comedy ซึ่งวิวีคิดว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาตั้งใจจะให้มันดูไม่หดหู่จนเกินไป ให้คนดูดูเข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นตอนที่พระเอกเนี่ยพยายามหาเรื่องลนหาที่ตาย ก็เขาก็ตั้งใจให้มันแบบแอบตลกนิดนึงแหละอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้วีวีขอกางแผนผังตัวละครให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึงนะคะ มีตัวละครบางตัวยังไม่ออกมาเนาะวีวีก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออก ถ้าออกมาใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวพิมพ์ชื่อเพิ่มให้นะคะ อีกคนนึงค่ะ พัสดียุนกับที่เหมือนเป็นหัวหน้าเรือนจำนะคะ เขาชื่อยุนกับเนาะ ตอนฟังสปอยมันอาจจะงงๆแบบยุนกับกับใครกับอะไรไม่ใช่นะคะ ชื่อยุนกับแล้ววีวีก็ขอ recap ตอนที่ 2 ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งสั้นๆนะคะ เผื่อว่าใครดูสปอยแล้วยังมีความไม่เข้าใจบางอย่าง ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ปิดไปก่อนได้เลยนะคะ คือกงจีฮุนเนี่ย อันนี้เป็นความเข้าใจของวีวีนะ คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจอยากให้พระเอกตายนั่นแหละ แต่ทีนี้พระเอกดันไม่ตายไงคะดวงแข็งรอดมาได้ เขาก็ยังมีแผน 2 เพราะว่ามีเส้นสายมากมายใหญ่โต ก็เลยวางแผนจับพระเอกเข้าคุก เรื่องมันแปลกตรงที่ว่าโดยปกติแล้วตามกฎหมายเนี่ยในการกระทำความผิดครั้งแรกก็อาจจะแบบลงอาญาอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะเสียค่าปรับหรือใดๆ แต่ทีนี้พระเอกก็คือโดนส่งเข้าคุกที่เป็นเรือนจำเลยทั้งที่มันเป็นครั้งแรกแท้ๆก็เพราะว่ากงจีฮุนเป็นคนทำนั่นเอง แล้วก็ตั้งใจจะฆ่าพระเอกในคุกนั่นแหละค่ะที่พระเอกโดนแขวนคอเนาะแต่เรื่องราวก็พลิกผันค่ะอยู่ๆพระเอกก็กลายเป็นนักต้มตุ๋นชั่วข้ามคืนจริงๆ เป็น Big Mouth โด่งดังเฉยเลย ซึ่งตรงนี้ในเรื่องเนี่ยพระเอกก็จะเข้าใจว่ากงจีฮุนเป็นคนจัดฉากให้เขาเป็น Big Mouth ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเป็นคนดูเรารู้กันว่า กงจีฮุนไม่ได้เป็นคนจัดฉากให้พระเอกเป็น Big Mouth ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าใครกันแน่ที่เป็น Big Mouth ตัวจริงและใครเป็นคนวางแผนใส่ร้ายป้ายสีพระเอกในเรื่องนี้ สั้นๆประมาณนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียว่าใครเป็น Big Mouth ใครเป็นคนใส่ร้ายพระเอก พิมพ์มาแชร์ให้วีวีฟังได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหลังจากตอนที่ 3 และ 4 ออกอากาศนะคะวีวีจะพยายามมาให้เร็วให้ไวที่สุด แล้วก็จะพยายามสปอยให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆที่สุดเหมือนเดิมค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้วีวีทำคลิปออกมาต่อไปเร็วๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ